เมื่อวันพุธที่ 29 ที่ผ่านมา นางกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เดินทางมามอบนโยบายให้กับผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยมีนายธวัชชัยอรัญญิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ เริ่มสักการะที่ศาลเจ้าแม่ไทรทอง อันเป็นที่เคารพสักการะของบุคคลในองค์กรการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาช้านาน และสักการะรูปเหมือนของท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้ก่อตั้งองค์กรคนแรก ซึ่งผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมร่วมสักการะ ก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะได้เข้าประชุมมอบนโยบายที่ห้องประชุม 2 ชั้น 10 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การมอบนโยบายครั้งนี้มีดร.สุวัฒน์ สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายกลินสารสิน ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายธวัชชัยอรัญญิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูง ร่วมประชุมรับฟังถึงทิศทางการวางแผนงานการท่องเที่ยว โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้พูดถึงโครงสร้างของการบริหารงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย ตามความมุ่งหวังของกระทรวง ภายใต้การบริหารงานของคณะรัฐบาล ที่อาจใช้ระยะเวลาในการบริหารประเทศเพียงชั่วคราวเท่านั้น โดยมีบทบาทที่สำคัญคือ การปฏิรูปสร้างฐานที่ถูกต้อง และสร้างงานที่ยั่งยืน อันจะเป็นฐานให้กับคณะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต่อไปในอนาคต ในด้านของการทำงานที่ตั้งใจให้ทุกองค์กรได้คำนึงและปฏิบัติอย่างจริงจัง นั่นคือการทำงานอย่างโปร่งใส พร้อมกันนั้นจะต้องมีการบูรณาการร่วมกัน ทั้งภายในกระทรวงและระหว่างกระทรวง เพื่อให้การทำงานสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน อีกทั้งความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชนก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้ภาคการท่องเที่ยวของไทยดำเนินไปอย่างคล่องตัวสำหรับนโยบายของกระทรวงนั้น เน้นเรื่องการท่องเที่ยวแบบมีคุณภาพ ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น มีการกระจายรายได้สู่ภาคท้องถิ่น กลุ่มธุรกิจ SME ที่ไม่ใช่เป็นการกระจุกตัวกับกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้น และการท่องเที่ยวควรจะพัฒนาคนไปพร้อมๆกัน หมายถึงสร้างคนให้ตระหนักเห็นคุณค่าของความเป็นไทย ที่มีเอกลักษณ์งดงาม ท่องเที่ยวอย่างรู้คุณค่าในความเป็นไทย ซึ่งในภาพรวมนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะเดินหน้าประชาสัมพันธ์การตลาดอย่างต่อเนื่อง ดึงความสนใจให้นักท่องเที่ยวกลับมา หรือการเปิดตลาดใหม่มาทดแทนก็ตาม แต่พยายามคงไว้ในตลาดนักท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานคุณภาพ พร้อมกับรักษาสินค้าการท่องเที่ยวที่มีอยู่ ทั้งความสวยงามของธรรมชาติ ประเพณีวัฒนธรรม ท่องเที่ยวบนความสมดุล อันจะนำมาซึ่งเศรษฐกิจและสามารถสร้างคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน สิ่งแวดล้อมคงอยู่อย่างสมบูรณ์ ส่วนในเรื่องของนโยบายความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนั้น ได้เตรียมมาตรการความคุ้มครองเพิ่มขึ้น เร่งสร้างความมั่นใจในการเดินทางสู่ประเทศไทย แก่นักท่องเที่ยวให้มากที่สุด
วันนี้ที่มามอบนโยบาย กับทางททท.นี่ก็คือพูดถึงตอกย้ำเรื่องความตั้งใจของรัฐบาลนะคะว่ามีความตั้งใจอย่างไรนะคะในแง่ของความโปร่งใสการลดความเหลื่อมล้ำการกระจายรายได้เนี่ยนะคะกับสิ่งที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย ต้องการที่จะทำก็คือการสร้างการท่องเที่ยวเนี่ยอย่างให้มีคุณภาพนะคะการทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถกระจายรายได้กับคนทุกภาคส่วนอย่างเสมอภาคและสิ่งที่สำคัญคือการดูแลให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยสามารถดูแลอัตลักษณ์ของไทยไว้ได้ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสร้างคนรุ่นใหม่เนี่ยให้รักและหวงแหนใน ท้องถิ่นของตัวเองแล้วเราเชื่อว่า สิ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยเราต้องสร้างการท่องเที่ยวเนี่ยให้เป็นการท่องเที่ยวแบบสมดุลเป็นการท่องเที่ยวที่ต้องนำมาซึ่งรายได้แล้วก็ดูแลชุมชนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือดูแลสิ่งแวดล้อมเราต้องสร้างการท่องเที่ยวให้ประชาคมเข้มแข็งนำภาพพจน์ที่ถูกต้องของประเทศไทยเนี่ยออกมาว่าประเทศไทยเนี่ยคนไทยที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร
ทั้งนี้ในการทำงานยังคงตอกย้ำเรื่องการบูรณาการระหว่างกัน เพราะการประสานความร่วมมือในการทำงาน จะเป็นการรวมพลังไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเข้มแข็งและรวดเร็วขึ้น